สวัสดีครับชื่อโปเต้เกียรติทรงฤทธิ์ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณ2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติทรงฤทธิ์ครับ
มีใครเป็นผู้ป้องซ้อมเรามั่ง
ก็มีพวกพี่ศักดิ์เล็กมีพวกหลายๆคนพี่ๆน้องๆใช่
พวกในค่ายเยอะเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วโปเต้
17ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
175
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณ65 โล
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
วันนี้มาเจอรุ่นพี่เนอะแมนยูเคยต่อยกับพี่เขาไหม
ครับ ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยพี่เขายัง
ใช่ ดูแล้วครับ
เขามวยสไตล์
ประมาณ ต่อยหมัดเตะขา
วันนี้มาเจอรุ่นพี่
ใช่
วางเกมวางแผนไงดี
ก็เรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เราเนาะมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิก็เบอร์เดียว
ใช่ ใช่
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ที่นี่ครับอ้อมน้อยครับ
วันนั้นต่อยจากใคร
ยอดก้าวไกลครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนน
พลาดไปคะแนนไปเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ประมาณ133เนี่ย
ก็เวทนี้เลยวันนี้ก็133เมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้
สบายครับ
ผ่านเรียบร้อยร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% นะ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่าย
7
คุมมากี่กิโลฟันนี้
ประมาณ4 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ประมาณ20 กว่าครั้ง
คนจังหวัด
นครสวรรค์
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากพี่ๆชาวนครสวรรค์นะครับก็ขอกำลังใจวันนี้จะทำให้เต็มที่
วันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ
ไป